โอ้ส่งงานช่วง ค่ำๆครับพี่น้อง โอ้ยได้เปิดแฟลช <coughs> ถ่าย <laughs> เอากระทะเหล็กชุบครับชุบเนาะ <laughs> นี่ครับแกะออกมาแล้วเนาะก็จะประมาณนี้ครับอู้ยเงาฉ่ำตาแตกครับแบบนี้ อู้ฉ่ำครับฉ่ำฉ่ำมาก กับกระทะล้อครับ พ่นเสร็จแล้วรีวิวเลยครับนี่เนาะ ช่วงค่ำๆ <laughs> ด่วนครับด่วนด่วนด่วน นี่เนาะกับล้อหน้าก็จะประมาณนี้ อันนี้ ล้อรองครับ อันนี้ ล้อจริงครับ กระทะไม่ได้ขัดนี่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่ครับไม่สวยเนาะ มันไม่ละเอียดมันไม่เรียบพื้นไม่เรียบ นี่ตรงที่ไม่ได้ขัดก็จะประมาณนี้ตรงที่ ขัดตรงที่ไม่มีสนิมอะไรมันก็จะดูเรียบๆหน่อย ส่วนประตูด้านซ้ายนี่ผมสงสัยผมทำสีไม่ทันครับ น่าจะไม่ทัน ก็น่าจะตามสภาพไปก่อนเนาะ ประตูด้านซ้าย เพราะว่างานเยอะครับ นี่เนาะ ตัวนี้ก็เอาออกมาเก็บสีใหม่ครับ สวยครับสวย ตอนแรกว่าจะพ่นเนาะ เดี๋ยวรอซื้อเป็นแผ่นเหล็กดีกว่า มาใส่ตรงโลโก้ Hino แค่นี้ก็เงาฉ่ำแล้วครับ ประมาณนี้เนาะชุดหน้า แคปชั่นสูงต้นทุนต่ำครับ นู่นครับดู ปั๊มลมผมยังไม่ได้ดับเลยครับ เสร็จแล้วก็ <laughs> รีวิวเล่นก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอ ขัดยาง รอขัดยางแล้ว รอดูพรุ่งนี้เช้าว่าจะสวยไหม นี่เนาะประมาณนี้เลยครับโอ้ฉ่ำมากครับ สี ดุมนี่ฉ่ำมากสีเทาเนาะ ออกข้างฉ่ำฉ่ำมากครับ นี่ยังไม่แกะ พอมาโดนแฟลชโทรศัพท์แล้วนี่โอ้ยขึ้นมากครับ <laughs> แบบมันสว่างเนาะ แฟลชโทรศัพท์ นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะ โซ่ก็เพิ่งเสร็จ ไปเมื่อกี้ครับ <laughs> งานด่วนครับงานด่วนเนาะ โอ้ งานที่บ้านก็ยุ่งมากครับ เอาเดี๋ยว เจอกัน คลิปตอนเช้า จะรีวิวให้ดูใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาสวัสดีครับ กับงาน พ่นสีดุมกระทะล้อ Hino เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ